ช่วยพวกเราป้อนอาหารกระต่ายน้เเปล่าได้อยู่แล้วพอลลี่ฉันยินดีที่ได้ช่วยว้าวอืวันนี้เราไปไหนกันดีว้าว คงเป็นที่ที่สายลมพาไปละมัง้งฮะอู้โอ้พ้อความลับงั้นเหรอเจ้าหญิงเรนได้ส่งจดหมายเชิญให้พวกเราทุกคนไปงานเต้นรำราชวงศ์สายรุง้งรออะไรอยู่ล่ะ ที่สุดเลยอหวังว่าจะชอบชุดราชวงศ์นะแล,แล้วไหนชุดละ่ะมันเป็นปริศนาแฟาชั่นแน่แน่เลยเอ,อยาก,กไปหา,าเธอนะยี่ไม่มีเลยฮะ <c oughs> ตรงนี้ก็ไม่มีอห้องรับงั้นเหรอแต่ไม่เห็นชุดฮะ อ้บางทีอาจจะเอาเจ้านี้เป็นมงกุฎก็ได้คิดว่าไงบ้างจี๊ดจาเกินไปเหรอเห็นบ้างไหมชานี่ไม่เลยเราหาทุกที่แล้วนะยังไม่ครบทุกที่นะ อุ๊ยตายพวกเธอดูเหมือนราชวงศ์สายรุ่งมากเลยเจ้าหญิงเรนวันนี้สุดยอดที่สุดและนี่พิ่งจะเริ่มเองนะ